สนับสนุนโดยจ็อกกี้เครื่องดื่มชูกำลัง และสบู่ ซี เอ็น ที มนจันทา
ครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราจะไปเรื่องแรกกันเลยนะครับที่สมุทรสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเดินทางไปเป็นประธานพิธีเปิดมหกรรมมะพร้าวมหาชัยหรือ Coconut Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลสาขามหาชัย ก็เมื่อวานนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสำหรับงานมหกรรมในครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์เพื่อโปรโมทสินค้าประจำจังหวัดสมุทรสาครของอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ในขณะนี้มะพร้าวน้ำหอมนะครับก็ถือว่าได้เป็นพืชผลทางการเกษตรหลักของชาวบ้านแพ้วอีกด้วย และยังเป็นผลิตภัณฑ์มะพร้าวน้ำหอมที่ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งมีทั้งรูปแบบน้ำตาลสดน้ำมะพร้าวและยังปรับรูปแบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคในรูปแบบต่างๆ ให้ทันยุคทันสมัยกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังเป็นสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาของชาวจังหวัดสมุทรสาครอีกด้วย สำหรับการจัดงานมะพร้าวมหาชัยในครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามนะครับของจังหวัดสมุทรสาคร งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด และจะสิ้นสุด วันที่ สามสิบ ธันวาคมขออภัยครับ สามสิบ ตุลาคมนี้นะครับ ที่ลานเซ็นทรัลสาขามหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศกันดูนะครับบรรยากาศในงานเมื่อวานนี้
และนี่คือการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับมหาชัย Coconut Festival ครั้งที่สามนะครับ ซึ่งการเปิดงานของเรานะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ได้ไปที่มะพร้าวนะครับและด้านในนะครับผมก็คือในส่วนของมะพร้าวโคโค่ทำนั่นเองนะครับผมซึ่งได้รับสิทธิบัตรการออกแบบนะครับเป็นมะพร้าวที่สามารถเจาะดื่มได้ทันทีนะครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ ที่ทุกท่านถืออยู่นะครับผมนี่คือ มะพร้าวโคโค่ทำนะครับซึ่งได้สิทธิบัตรการออกแบบนะครับ เรียกได้ว่าได้รับรางวัลนะครับทรัพย์สินทางปัญญานะครับผมดีเด่นนะครับหรือว่า ไอ พี Champion นั่นเองนะฮะ
ครับก็เป็นบรรยากาศ ของเมื่อวานนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาใครอยากจะไป อยากจะไปเที่ยว แวะชมแวะชิม ก็เชิญไปได้เลยนะครับเพราะงานเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน และจะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
ทุกเหตุการณ์มีเรื่องราว ทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่า กับกระแสข่าวกระแสสังคม ออกอากาศพร้อมกันทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม พี เอส ไอ หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องฟ้าให้ทีวี อินโฟเซต ช่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด และเพจสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจ ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที